โอ้โห อืม อ่ะโอเคครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ทุกคนถ้าได้ยินเสียงผมนะครับ ขอให้ยกมือขวาขึ้นนะครับ พร้อมกับ เอ่อ ต่อยจอคอมนะครับ ไม่ต้องดูคลิปของผมแล้วล้อเล่นนะครับ โอเคครับ เออ มันให้ทำอะไรต่อไม่รู้นะครับ เอ้ยห้องอะไรวะ เฮ้ยทำไมห้องมันแคบๆ มันจะมีอะไร เฮ้ย เฮ้ย บาเร็ว โอ้บาเร็ว อุ้ยแม่งเลื่อนได้ด้วยอ้า อ้า เอ้าชิบหายมันติดอยู่พูดเลื่อนไงเนี่ย เวนมันมีคำใบ้อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะ ผีเสื้อติด Butterflies catch เอามันออกมา เย็บ ได้ผีเสื้อละ เหมือนจะเป็นห้องของแมงมุมเหรอครับ นี่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงหัวใจเต้น เสียงแมงมุมมา ไม่รู้กูเองแล้วอ่า เฮ้ย ประตูไม่เปิด พ้องอ้อ เออ แม่งแดกหัวกูเลย โอ้โห อีแม่ง โอ้โห แม่ง ไอสัตว์บอกตรงๆครับว่าฉากตายแม่งสยองกว่าอีปิงนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่แมงมุมมาไงวะ อ๋อเราไปขโมยผีเสื้อมัน เอาแล้วไม่ให้กูเอาผีเสื้อกูให้กูทำไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องอ่านคำใบ้ตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เลื่อนกล่องนี้ Spider has poor eyes he can even tell color แมงมุม เหมือนเอ่อสายตาไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมองสีไม่ออกนั่นเอง ไอ้หุ่นนี่มันแปลกๆไม่อยากยุ่งไงไม่รู้ ไม่มีทางออกนี้เด้อดูดิ เฮ้ยมันไม่ใช่ทางออกมันห้องอะไรสักอย่าง ไม่เอายังไม่อยากเข้าเดี๋ยวเราเข้าห้องนี้ เข้าเข้าไปทั่วอะไรวะเนี่ย เอ้ยเสียงอะไรวะไอ้ฉากแบบนี้มันใช่ อาร์ โอ นี้ป่ะเนี่ยลูก ไม่ดีนะครับไม่ดีครับ อะไร Witch House สอง เดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่านอะไรเนี่ยกระดาษทิชชู่ซับน้ำว่าวไม่ใช่ กระดาษกับ อะไรสักอย่างนะครับ ชั้นหนังสือ อะไรคอลเลกชันอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่อยากแปลเฮ้ยเออ ไอ้เหี้ยแม่ง ให้กูชวนสยองเลดสเตนแอนติ๊กกี้ หนังสือมันทำไมมันให้อ่านเยอะจังวะ อะไรวะเอ้ยอะไรวะ Carefully sort bookshelf Nothing catch your eye ไม่มีอะไรจับตาคุณ sort sort คืออะไรครับ ไม่รู้ครับช่างแม่ง ตอนนี้ผมไม่อยากเปิด Talking Dick แล้วนะครับขี้เกียจ กระจกกระจกวิเศษ ไอ้เหี้ยภาพภาพตัวเองนี่หว่าตกใจ โอ้โหเกมแม่งจะสมจริงเฮ้ย ใครวะเมื่อกี้แป๊บๆเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ช็อก ช็อกอยู่ <laughs> ไอ้เหี้ยเกมนี้แม่ง มันจะแบบจังหวะให้ผมกลัวมันจะเยอะไปไหนวะ โอเคอ่าน There's an old clip book หนังสือพิมพ์เก่าๆครับ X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  วันเวลา Resident Burn Down and his wife เออตึ๊ด X X มีอะไรกับตึ๊ดตึ๊ด die in Wicked Wicked มันคืออะไรครับ ขอเปิดแปลนะครับ ไม่ไหวครับ Wreckage แปลว่า ซากที่เหลือจากการอับปาง จมน้ำเหรอ ศพถูกพบอยู่ติดอยู่กับอะไรวะบน suspect คิดว่าน่าจะเป็นคดีฆาตกรรม หลังจากการถูกเผา ในทางบวก เอ่อ ไอภรรยาคนนี้ที่ชื่อ เอ็กซ์ เอ็กซ์ มีลูกสาวลูกสาวคนเดียวชื่อ เอเลน เคอร์เรนเซเว่นคืออะไรวะ อายุประมาณเจ็ดขวบเหรอ ได้หายสาบสูญไปตั้งแต่การตามล่าของตำรวจ เยสอุ้ยแม่งน่ากลัวเว้ย ยิ่งอ่านยิ่งน่ากลัวครับเนี่ยนี่อะไรเนี่ย Book Title A Fun Story เรื่องราวที่น่าสนุกสนาน อ่านดิ อะไรวะ คนรวย มีรถ รถอะไรวะ รถไม้ อะไรวะ รถล่า ล่าหมา อะไรมันคืออะไรวะ He saw a dog on the on guard so have a dog reward for his master Silver Corn หืม Silver Corn เหรอครับ ผมว่านี่ไม่ต้องเป็นคำใบ้สักอย่างแน่ครับ หมาวิ่งทั่วบ้านและนำมานำเหรียญมาให้เจ้านายของมัน แต่นักล่าก็ยังโกรธอยู่ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าตึ๊ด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 โซ เพราะฉะนั้นหมาเฮ้ย อะไรวะ แม่งคิวฆ่าหมาแล้ว เฮ้ย มันจะชวนสยองไปไหนเออเพื่อคนดูครับไม่ได้ผมจะแคร์ได้จบ เดี๋ยว นี่มัน Witch House หนึ่งไหนอ่านดิ คีดอนเฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ my god เกมนี้มันจะหลอนไปไหนวะ หยุดให้หลอนกูให้มันเนื้อเรื่องดราม่าหน่อยไปไหนวะ กุญแจจะไม่เปิดประตูบ้านแม่มด แต่บางอย่างจะเปิดมันแทนกุญแจ อ่านต่อ โปรดระวัง อะไรวะ จากบ้านที่เปลี่ยนไปด้วยพลังของแม่มดเอาไงต่อเฮ้ยน่ากลัวมากครับพี่น้อง ผมไม่ ผมหายใจไม่ออกแล้ว ล็อกอุ้ยอะไรวะ There's some small text on the door. Save the butterfly. รู้สึกนี่จะเป็นประตูต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาผีเสื้อมาให้ได้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าทำไมทำไมกูต้องเข้าห้องนั้นด้วยวะ ว่าผีเสื้อจะเอาผีเสื้อมายังไงนะครับ น่ากลัวมาก เฮ้ยแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ทางที่เรามานี่หว่า แม่งเสียงเราขึ้นบันไดมันไม่ต้องเสียงงี้วะ อะไรเนี่ย ที่จัดแสดงแก้ว ดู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 เฮ้ย นี่ไงผีเสื้อ โมเดลผีเสื้อ สีฟ้า อ๋อ เปิดไม่ได้ ทำไมวะ เราตอนนี้เรามีไอเทมอะไรในตัวครับ จดหมาย ไม่มีอะไรเลย ไงต่อเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ไปขอไป save ก่อน save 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 แมวจ๋าช่วยคุยกับกูหน่อยก็ได้ ตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว อย่างน้อยมีมึงประหลาดคุยกับกูคนเดียวก็พอ อะไรเนี่ย รูปกบ อะไรวะ แค่แมว แมวขาวกับขน เอ้ย เอ้ย scrap paper อ่านไม่อ่าน อ่าน rope in barrel rope คืออะไรครับ What is rope man? R O P E เปิดแปลก่อนปึ๊บ เชือก มีเชือกอยู่ในอะไรนะ อ่านใหม่ มีเชือกอยู่ในถัง อ๋อ ต้องกลับไปหาถังปะโอเค เดี๋ยวค่อยกลับไปหาแล้วกัน นี่อะไร Lady ไม่เอานะ ไม่เอาแบบ lady แบบ ไอ้ ไอ้นั่นนะ อะไรวะ อ่า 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 เอ่อ เอ้ยช่างแม่งเหอะอะไร personal by river คนวาดน้ำระบายสี small book in missing อะไรนะ มีหนังสือหายไป แล้วไงต่อ ไม่รู้ครับ ผมว่าต่อจากนี้ไป ผมจะไม่วิ่ง แต่วิ่งแล้วไม่หาเชือกแล้วแหละ ผมว่า เชือก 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 เชือกอยู่ในถังครับ ไหนลองลองหาดู ดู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 ถังไหนอะลูก ไม่มี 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 กูไม่มี กูไม่มี ไม่มี ไม่ไม่มี ไม่มี ไม่ไม่มี มันไม่มี เฮ้ย มันไม่มี นี่ก็ไม่มี มันไม่มี มันไม่ มัน มันไม่มี อะไรวะ ไม่มีมีเลย nothing inside อะไรไม่มีเลยเหรอทั้งไงอะเอ้าทั้งไงต่อวะ มีทางไหนเลื่อนได้วะครับ มีอยู่ทางเดียว แล้วทางเนี้ย ก็ไม่มี ทางที่เลื่อนแล้วก็ไม่มี มันไม่มี ไงต่อดีจ๊ะ มันไม่มีเลย ไม่มีสักทางเลยครับ พี่น้อง พี่น้องชาวใต้ยังไงอะเนี่ย อืม Nothing note here เดินเฉียงๆได้ไหมเหรอวะ กูจำผิด เอ้ย กูจำได้ อ๋อ แต่มันหันเฉียงไม่ได้นี่วะ ไหนไม่เห็นมีเชือกเลย บอกเชือกอยู่ในถัง เออนี่ไง เย็ดได้แหละ Where is the fucking barrel man วิ่งแล้วครับ เพน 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 เพนจอนเฮ้ย What the Jesus ไม่รู้ครับ เซฟกันครับ อะไรวะ You thought move คุณคิดว่า มันขยับแต่มันคุณก็แค่คิดไป กูไม่คิดแต่กูเห็นเลยแหละ ง่ายต่อครับ ได้เชือกมาแล้ว เอาเชือกไป ตกผีเสื้อครับ ไหนลองดูดิ เทค เทคไม่ได้ มีกล่อง เอ้ย ผิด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 นี่ ไอเทม ลบ ไม่ได้ เชือกไว้ทำอะไรครับ อยากรู้ เอ้ย แบบนี้มันเจ็บจุงเบย แอบรักครั้งเดียวเหมือนเคย ก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆ ต้องเข้าไปอ่านหนังสือแล้ว ห้องนี้บอกว่าคงไม่มีอะไรแปลกๆนะ ไม่เอานะ เชือกเหรอ เชือกทำอะไรอ่ะ ใจเย็นลูก นี่คือหนังสือ และนี่ก็คือหนังสือ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเงาอยู่นี่หว่า อะไรเนี่ย Invisible อยู่ตรงนี้ ซอส ซอสคืออะไรครับ ไม่แปลไม่ได้ครับ เจอหลายครั้งมันต้องแปลกๆเนี่ย ชนิด อ๋อ ประเภทหนังสือ พวกนี้มันไม่ดีเลยนะครับ Need something ไทย คือไทยนี่มันกระหายหรืออะไรวะ อ๋อ ผูกมัด อ้างอิง อ๋อ ไม่มีอะไรอิงเลยนะครับ พวกเราด้วยกัน แล้วไงอ่ะ ไม่ ไม่เอา ไม่คุยละ ไงต่ออ่ะ กู เฮ้ย อะไรวะ กูจะติดอยู่ตรงนี้หรือ เอาเชือกปีนหน้าต่างออกไปเลยจ้า เราอ่านหนังสือหมดแล้วใช่ไหมครับ Funny Story อ่านแล้วนี่ อะไรหมาเจ้าของแล้วก็ฆ่าหมา ไอ้นี่ อ๋อ นี่ไงไม่ได้อ่านอันนี้ อะไรวะ อ๋อ อันนี้อ่านแล้วนี่ จมน้ำตายใช่ไหม เดี๋ยว ไม่มีอะไรให้ทำต่อลูก ไอ้เก้าอี้นี่ก็เลื่อนได้ ทำอะไรวะ ได้เชือกมาแล้วครับ หรือเอาเชือกให้เด็ก ไหนลองดูดิ ไอเทม ลบ อ่ะ ได้ด้วย อ่า you are giving this อ่ะ ให้เชือกมัน thank you thank take this book of death หนังสือแห่งความตาย ไหน Book of Death เฮ้ย อย่าเพิ่งอ่าน เดี๋ยวเฮ้ย What the จิ เฮ้ย ไปไหน เอ้า หุ่น หุ่นเลื่อนได้ เดี๋ยว ตกใจ โอเคครับ เราได้หนังสือความตายมานะครับ มันน่าจะอ่านได้เหมือน letter ใช่ไหมโอเค The front cover safe but reading the content กูว่ามันแปลกๆแล้วแหละ อ่านดิ หนังสือแห่งความตาย ง่วง ขยี้ตา เอ้ย ตาแดง ขยี้ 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 เฮ้ยเฮียแม่งโอ้ยเลือดไหลมาจากตา โอ้ย เกมนี้แม่งจะฉากตายมันจะทุเรศไปไหนวะ แม่งหลอน หนังสือความตายมา อ๋อ หนังสือไปใส่นะครับ เดี๋ยวเรามีใช่ไหมเรามีนะ มีแล้วนะ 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 มีแล้ว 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 เย้ เนี่ยมันจะมียากอะไร อายุสิบสามนะครับเด็กคนนี้ โอเค ใส่เข้าไป เอ้ย ไม่ได้ใส่ผิด เอ้า ที่หาย ฟอกขี่ตาจนตายแล้ว เลือดไหล เออ โอ้ยแหยงชิบหายเลย แม่ง โอเคครับ ขอเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวขอจบ มันน่าจะนานไปแล้ว ขอขอจบ part นี้ก่อนแล้วนะครับ เอ่อ ไว้ต่อกัน part สี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเอาหนังสือไปใส่ยังไงครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ